โครงงานคุณธรรมระดับปฐมวัย เด็กดีมีความรับผิดชอบ ด้วยกิจกรรม Loose Parts Play
เด็กๆ คะในห้องของเราเนี่ยอะไรที่มีปัญหามากที่สุดคะเด็กๆรู้ไหม
การเก็บของ
อะไรนะคะลูก
เก็บของ
การเก็บของเป็นไงคะลูก
ไม่เป็นระเบียบ
ไม่เป็นระเบียบจะทำยังไงคะ
เก็บด้วยตัวเอง
เก็บด้วยตัวเองก็คือรับผิดชอบต่อตัวเองก็คือเก็บของเล่นด้วยตัวเอง ถ้ารับผิดชอบต่อผู้อื่นก็คือเวลาเล่นกับเพื่อนต้องรู้จักแบ่งปันกัน แล้วถ้ารับผิดชอบต่อสังคมก็คือในห้องของเราก็จะเก็บก็จะเป็นระเบียบ Teacher B ก็มีมุม loose parts play corner นะคะ ก็เป็นมุมที่ให้เด็กๆเล่นของเล่นแล้วก็เก็บให้เป็นระเบียบทำได้ไหมคะ ทำได้แล้วปรบมือดังๆนะ โอเคค่ะเชิญเล่นได้เลยค่ะ
Loose Parts Play เป็นเครื่องมือที่ดีที่จะช่วยฝึกให้ลูกเราเติบโตขึ้นไป เป็นเด็กที่รู้จักรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น การปลูกฝังความรับผิดชอบต้องใช้เวลา จึงขอเชิญชวนผู้ปกครองทุกท่านนำการเล่น Loose Parts เข้าไปเป็นกิจกรรมหนึ่งของครอบครัว ชวนลูกเล่นอย่างอิสระ เรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ จากสิ่งที่มีอยู่รอบตัว ขอขอบคุณกิจกรรมดีๆ จากทางโรงเรียนและครูประจำชั้น โรงเรียนอนุบาลแพร่ทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ